วันนี้คุณเรียนภาษาอังกฤษแล้วหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน หลินไพลินสำริดปรีชา คุณกำลังฟังเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลิน podcast เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำให้นักเรียนทุกคนรู้จักกับ phrasal verb คำหนึ่งนะคะ phrasal verb คำนี้คือคำว่า make up make up make ก็คือ M A K E นะคะ make ที่เรารู้กันว่ามันแปลว่าทำนะคะ up U P นะคะ U P แปลว่าขึ้น แต่เวลาสองคำนี้มันมารวมกันเป็นคำว่า make up make up สามารถแปลได้ประมาณหลากหลายนะคะ ประมาณสักห้า ห้าคำแปลด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมายกตัวอย่างประโยคนะคะ หรือว่า phrase ให้นักเรียนทุกคนได้รู้กันว่าคำว่า make up สามารถใช้ในในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ ในรูปแบบที่หนึ่งเลยก็คือเวลาเราแต่งเรื่องขึ้นมานะคะ ตัวนี้เราสามารถใช้คำว่า make up make up นะคะ แปลว่าแต่งเรื่องขึ้นมา ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น I don't believe her. She always makes things up. I don't believe her. She always makes things up. ในประโยคนี้นะคะมีสองท่อนด้วยกัน ท่อนแรกบอกว่า I don't believe her. I don't believe her ก็คือแปลว่าฉันเนี่ยไม่เชื่อเขาหรอก ถัดมานะคะ She always makes things up. She always makes things up. ถ้าสังเกตว่าไอ้ท่อนหลังของประโยคนี้ครูจะไม่ได้ใส่คำว่า makes up ติดกัน เพราะเรากำลังจะพูดถึงว่าเขาเนี่ยแต่งเรื่องหรือแต่งเรื่องขึ้นมา แต่งบางสิ่งอย่างขึ้นมาตลอดเวลานะคะ She always makes things up แปลว่าเขามักจะแต่งเรื่องขึ้นมาเองตลอด คำว่า make up สามารถแยกกันได้ถ้าหากว่าตรงกลางเป็นคำนามนะคะ ในกรณีนี้เราก็เลยเรียกว่า makes things up ในกรณีนี้ make เติม s เพราะเรากำลังพูดถึง she หนึ่งคนเป็น singular เพราะฉะนั้นเนี่ย make ที่แปลที่เป็น verb จะต้องเติม s นะคะทั้งเพราะฉะนั้นทั้งประโยคก็คือ I don't believe her. She always makes things up. แปลว่าฉันไม่เชื่อเขาหรอก เขามักจะแต่งเรื่องขึ้นมาเองตลอดนะคะ ถัดมานะคะคำแปลอันที่สองของคำว่า make up แปลว่าชดเชย มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูประโยคตัวอย่างกันดูนะคะ Fortunately, my professor allowed me to make up for the exam I missed. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Fortunately, my professor allowed me to make up for the exam I missed.
ตัวนี้เนี่ยท่อนแรกบอกว่า fortunately แปลว่าโชคดีจัง for fortunate นะมาจากคำว่า fortunate ที่แปลว่าโชคดี เพราะฉะนั้น fortunately โชคดีจังเลย my professor my professor professor ตัวนี้ก็คืออาจารย์นะคะเพราะกำลังบอกว่าอาจารย์ของฉัน allowed me allowed แปลว่าอนุญาตนะคะ me ก็คือฉันนะคะ make up ตัวเนี้ยเลยแปลว่าชดเชย for the exam I missed exam ตัวนี้แปลว่าข้อสอบ miss ตัวนี้แปลว่าพลาดนะคะเพราะฉะนั้นทั้งประโยคก็คือแปลว่าโชคดีจังเลย อาจารย์ของฉันให้ฉันทำข้อสอบชดเชยที่ฉันพลาดไปเมื่อวานนี้นะคะถัดมานะคะคำแปลที่สามคำแปลนี้หลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า make up เราสามารถเรียกได้ว่าแปลว่าแต่งหน้านั่นเอง ผู้หญิงจะรู้ดีนะคะว่า make up คือคำว่าแต่งหน้า ประโยคตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I take about thirty minutes to put on my makeup every morning. I take about thirty minutes to put on my makeup every morning. ในกรณีนี้ make up ตัวนี้เป็นคำนามเป็น noun นะคะประโยคนี้ก็จะแปลว่า ฉันใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการแต่งหน้าทุกๆเช้านั่นเองคำแปลถัดมานะคะก็คือ make up สามารถแปลว่าแก้ตัวได้นะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคก่อนนะคะ จะได้เข้าใจภาพมากขึ้น John made up for forgetting our appointment by getting me flowers. John made up for forgetting our appointment by getting me flowers. ประโยคนี้บอกจอห์นเนี่ยเขามอบดอกไม้ให้กับฉันเพื่อเป็นการแก้ตัวที่เขาลืมนัดของเราค่ะค่ะตรงนี้มีคำว่า made up นะตัวนี้ made up ก็คือมาจากคำว่า make up made up ตัวนี้ก็คือบ่งบอกถึงเป็น past tense นั่นเองคือสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะเป็น M A D E แทนนะคะ forgetting นะคะ forgetting ตัวนี้ก็คือการลืม appointment ก็คือนัดนั่นเอง appointment สะกดอย่างนี้นะคะ A P P O I N T M E N T appointment ก็คือนัด เพราะฉะนั้นประโยคว่า John made up for forgetting our appointment by getting me flowers ก็แปลว่าจอห์นมอบดอกไม้ให้กับฉันเพื่อเป็นการแก้ตัวที่เขาลืมนัดของเรานั่นเองคำแปลสุดท้ายของคำว่า make up นะคะคือคำว่าคืนดี ถ้าสมมุติว่าอาจจะมีเพื่อนของคุณสองคนเนี่ยทะเลาะกันมาสักพักแล้วไม่คุยกันมานานแล้วเนี่ยเราก็จะบอกว่าให้ฉันคิดว่าถึงเวลาที่คุณควรที่จะคืนดีกันได้แล้วนะ ในภาษาอังกฤษเราก็จะพูดได้ว่าอย่างนี้นะคะ You two haven't talked for a long time. I think it's about time you two make up.
You two haven't talked for a long time. I think it's about time you two make up. ประโยคท่อนแรกครูบอกว่า you two haven't talked for a long time. ครูกำลังบอกว่าคุณสองคนเนี่ยไม่ได้คุยกันมานานมากแล้วนะ I think it's about time you two make up. ฉันคิดว่าถึงเวลาที่คุณสองคนควรจะคืนดีกันได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีประโยคทั้งหมด มีคำแปลประมาณ ห้า คำทั้งหมดด้วยกันนะคะ อยากจะให้นักเรียนเนี่ยลองไปปรับใช้นะคะคำว่า make up เนี่ยจริงเหมือนเป็นคำง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้ในหลายโอกาสหลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไอ้ห้าคำแปลตัวนี้ของคำว่า make up มีอะไรบ้างนะคะข้อแรกนะคะคือแต่งเรื่องขึ้นมานะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น I don't believe her. She always makes things up. ฉันไม่เชื่อเขาหรอก เขามักจะแต่งเรื่องขึ้นมาเองตลอด สองนะคะ ก็แปลว่าชดเชยนั่นเอง Fortunately, my professor allowed me to make up for the exam I missed. โชคดีจังเลย อาจารย์ของฉันเนี่ยให้ฉันทำข้อสอบชดเชยในในสิ่งที่ฉันพลาดไปเมื่อวานคำแปลที่สามนะคะ แปลว่าแต่งหน้านะคะ I take about thirty minutes to put on makeup every morning. ฉันใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการแต่งหน้าทุกเช้า ถัดมาก็คือแปลว่าแก้ตัวนะคะ John made up for forgetting our appointment by getting me flowers. John มอบดอกไม้ให้กับฉันเพื่อเป็นการแก้ตัวที่เขาลืมนัดของเรา สุดท้ายนะคะ You two haven't talked for a long time. I think it's about time you two make up. คุณสองคนไม่ได้คุยกันมานานมากแล้วนะ ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณควรดีกันได้แล้วค่ะ ก็เป็น ห้า คำแปลนะคะ ครูก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์แล้วก็สามารถช่วยนักเรียนเวลาไปใช้ได้นะคะ วันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยได้ฟังเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลินมาตั้งแต่ episode แรกนะคะ มาจนถึงวันนี้ นักเรียนจะได้ฟังได้เรียนรู้คำศัพท์หรือสำนวนภาษาอังกฤษเนี่ยไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด คำหรือประโยคนะคะ วันนี้เท่านี้นะคะ เจอกันคราวหน้า สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ สามารถติดตามเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลินได้ที่ Facebook Spotify Apple Podcast และ YouTube อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆด้วยนะคะ